คำสั่งถัดมานะครับ การตั้งค่า Tab เพื่อการพิมพ์งานที่มีคุณภาพแล้วกันเนาะ ตัวนี้ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าหลายท่านไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Tab ส่วนใหญ่ที่จะใช้งานหลักๆ จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ Tab นะครับ Tab แบบชิดซ้าย Tab แบบกึ่งกลางนะครับ Tab แบบชิดขวานะครับ แล้วก็ Tab แบบจุดทศนิยมนะครับ ผมให้ดูจากตัวอย่างละกันเนาะ เอาตัวอย่างหลักๆ ตรงคำว่าขอแสดงความนับถือตรงนี้ละกันนะครับ เพราะทุกท่านบางท่านหรืองานสำนักงานนะครับ จะต้องพิมพ์จดหมายเนาะ ซึ่งผมเองก็ต้องพิมพ์จดหมายบันทึกข้อความหนังสือส่งออกนะครับ แต่ทำยังไงให้งานเราเร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเคาะนะครับ ก็ขออนุญาตละกันนะครับ เริ่มเริ่มจากเรียนเรื่องเรียนก่อนละกันเนาะนะครับ เรื่องนะครับ เชิญประชุมละกันนะฮะแล้วก็เรียน ทุกท่านลองทำตามได้เนาะอันนี้นะครับ ให้เห็นภาพก่อนนะ ให้เห็นคำสั่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ภาษาไทยมันต้องย่อหน้าเนาะนะครับ โดย default แล้วตอนนี้ย่อหน้าของตัวเอกสาร Word นะครับ เขาตั้งค่าไปที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับเซนติเมตรนะครับ ทุกท่านสามารถดูได้ที่เมนู paragraph แล้วก็เมนู Tab ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าท่านจำเป็นต้องใช้ตามจดหมายราชการก็ สองจุดห้า เซนนะครับ มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเอกสารของท่านจะต้องตั้งค่าแบบซิงเกิลแล้วก็ before หก เท่านั้นนะครับ ให้ท่านมาตั้งที่เมนู paragraph และเลือกคำสั่ง spacing นะครับ ที่ผมแนะนำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เลือกปรับไปที่ before หก และเลือกไปที่ single นะครับ ระยะบรรทัดทุกอย่างก็จะถูกบีบลงนั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างตรงคำว่าเรื่องและเรียนละกันให้เห็นภาพนะครับหกแล้วก็เป็นแบบซิงเกิลนะครับ อันนี้เป็นแบบศูนย์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าบรรทัดบีบลงนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับเราแล้วกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นจากสวทชไม่ได้ strict ในส่วนนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ได้มีตาคุดนะครับ เราเป็นจดหมายจากโลโก้ออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ผมก็ enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ทุกท่านสามารถใช้คำสั่ง rand วงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วยแบบนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ท่านน่าจะเห็นผมพิมพ์งานได้เร็วเนาะความหมายตรงนี้หมายความว่าข้างหน้านั่นคือมีกี่พารากราฟ แล้วก็ บรรทัดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรืออาจจะเป็นบรรทัดแล้วก็พารากราฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง ผมตั้งค่าว่าห้านะครับกับหนึ่ง เปลี่ยนฟอนต์แป๊บ นะครับ โอเค ข้างหน้าคือสี่ สี่ข้างหน้าคือพารากราฟนะครับ ข้างหลังคือ บรรทัดนะครับ นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่สนใจนะครับ เราสามารถพิมพ์แค่นี้ก็ได้หนึ่งนะครับ เราก็จะได้หนึ่งพารากราฟ ถ้าเราต้องการสองพารากราฟ เราก็พิมพ์เลขสอง พิมพ์เลขสาม พิมพ์เลขสี่ ก็จะได้ตามจำนวนที่เราพิมพ์นะครับ โดยจะมีบรรทัดอยู่แค่สามบรรทัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากพิมพ์งานให้รวดเร็วเพื่อที่จะให้ทันผมนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องพิมพ์แบบนี้นะครับ ท่านใช้คำสั่ง R A N D ได้นะครับ แต่เงื่อนไขนะครับ ต้องอยู่ชิดซ้ายสุดนะ คือเท่ากับ R A N D วงเล็บเปิดพิมพ์สอง ก็หมายความว่าสองพารากราฟ นะครับ จากนั้นผมย่อหน้านะครับ ให้เป็นไปตามเอกสารของเราแล้วกันเนาะ ที่ สองจุดห้า เซนนะครับ สมมติอันนี้เป็นตัวอย่างข้อความนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเวิร์กช็อปนะครับ ในการแนะนำ ถ้าเครื่องท่านเป็นเมนูภาษาไทย ข้อความจะกลายเป็นภาษาไทย นะครับ พอดีเครื่องผมเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยได้ข้อความตัวอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นผมย่อหน้าขึ้นมาใหม่ แล้วก็สมมุติจึงเรียนมาเพื่อ ทราบหรือจึงเรียนมาเพื่อโปรดอนุมัติอะไรอันนี้แล้วแต่เนาะ สมมุติผมก็พิมพ์ในส่วนของตัวจดหมายข้างบนเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะมาโฟกัสในส่วนคำว่าขอแสดงความนับถือละกันเนาะ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ ในส่วนของขอแสดงความนับถือจะพิมพ์กด Tab เข้ามา ขอแสดงความ นับถือ นะครับ ซึ่งบางครั้งมันจะต้องอยู่กลางๆหน่อย ท่านก็จะกด หมายความว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างกลางของกลางครับ ระหว่างอันนี้คือ สิบห้า เซนเนาะ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนถึง สิบห้า เซนนะครับ เราก็กะเอาเนาะ โดยส่วนใหญ่จะประมาณนี้ จากนั้นผมก็ enter นะครับ ถ้าเป็นราชการก็คือ สี่ enter เนาะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อ เพื่อรองรับลายเซ็น ในระหว่างนี้มีใครทำตามแบบนี้รบกวนพิมพ์หนึ่งให้ผมนิดนึง ผมจะได้ทราบว่ามีไหมนะครับ แล้วเราก็เล็งใช่ไหมครับนะครับ เล็งด้วยการให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยม ก็คือให้มัน balance ซ้ายขวา โอเค ส่วนใหญ่พิมพ์แบบนี้นะครับ อ่า มีตำแหน่งอีก อ่า บางคนอาจจะกด Tab เข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพิมพ์ แล้วก็ค่อยจัดเนาะ เกินก็กด Tab แล้วก็ enter แต่ท่านก็คงต้องเล็งเช่นกันนะครับ ให้มัน balance ซ้ายขวานะครับ อันนี้คือยุคพิมพ์ดีด ท่านประยุกต์จากพิมพ์ดีดมา เพราะพิมพ์ดีดมันต้องเคาะ พิมพ์ดีดไม่มี Tab นะไหมครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งแบบนี้นะครับ เราไม่ควรทำเนาะ สิ่งที่ทุกท่านควรทำก็คือนะครับ จะพิมพ์ก่อนหรือพิมพ์หลังหรือยังไงก่อนก็ได้นะครับ ให้เราใช้ Tab นะครับ จะอยู่ตรงมุมบนซ้ายนะครับ ก็คือต้องเปิดไม้บรรทัดขึ้นมาก่อนเนาะนะครับ แล้วคลิกลงไปจนเจอ คลิกมันจะคลิกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอตัวที่เป็นตัว T กับหัวครับนะครับ ต้องแบบไม่มีจุดนะนะครับ T กับหัวนะครับ จากนั้นเมื่อเรากะต้องการเราต้องการให้มันอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่าง เจ็ดจุดห้า กับ สิบห้า นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด อ่ะ สมมุติผมจิ้มไปที่ สิบเอ็ด ให้ทุกท่านจิ้มไปที่บรรทัดที่ตรงไม้บรรทัดเลยครับ ตรง สิบเอ็ด เซน ถ้าท่านเป็นนิ้วท่านก็ระบุนิ้วเนาะนะครับ นะครับ จิ้มเสร็จนะครับ ผมกด Tab หนึ่งครั้ง สังเกตไหมครับ cursor จะไม่ใช่ สองจุดห้า แล้ว มันจะวิ่งไปที่ตำแหน่งที่เรากด Tab เอาไว้นะครับ ทันไหมครับผมในส่วนนี้ อ่า ผมทวนอีกทีเนาะนะครับ ให้ทุกท่านจิ้มไปที่ Tab นะครับ ที่เป็นตัว T กับหัวนะครับ อยู่ตรงมุมบนซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาจิ้มที่ตำแหน่ง สิบเอ็ด เซนด้วยการคลิกลงที่ไม้บรรทัดนะครับ ผมขออนุญาตไปที่ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วกันเพื่อให้เห็นภาพเนาะ ท่านอาจจะ สิบเอ็ด ก็ได้ เพื่อให้เห็นตัวนี้ ตัว T เนาะ ผมสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ ถ้าวางผิดนะครับ ผมกลับมาที่ สิบเอ็ด นิดๆให้เห็นภาพแล้วกันเนาะจะได้ไม่ตัวเลขไม่ชนเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมวางอยู่ตรงนี้ นะครับ จากนั้น cursor ของทุกท่านน่าจะอยู่ข้างหน้า ให้กด Tab หนึ่งครั้ง จะวิ่งเข้ามาที่ตำแหน่ง สิบเอ็ดจุดสองห้า แล้วกันอันนี้ สิบเอ็ดจุดสองห้า ผมก็พิมพ์คำว่าขอแสดงความนับถือทุกท่านเห็นไหมครับว่าโปรแกรม balance ซ้ายขวาให้เองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นมันจะยึดจากคำว่า สิบเอ็ด ตรงนี้ครับที่ผมตั้งเอาไว้เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นเมื่อข้อความพิมพ์มาปุ๊บมันจะออกซ้ายออกขวาให้เป็นสามเป็น balance ซ้ายขวาให้ นะครับ จากนั้นผม enter สมมติสองสองสาม enter แล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเซ็น กด Tab อีกหนึ่งครั้ง ผมพิมพ์ชื่อ โอเค ทุกท่านเห็นความรวดเร็วของเอกสารมากขึ้นไหม เห็นไหมครับ ว่าเราต้องเคาะไหม เราต้องเล็งไหม ไม่ต้องแล้วนะครับ แล้วเราก็ enter แล้วเราก็กด Tab นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ตำแหน่ง นะครับ บางท่านอาจจะมีตำแหน่งเพิ่มเติมเป็นเลขา คณะ อะไรจุดๆๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยาวอย่างไร เราไม่ต้องสนใจแล้ว นะครับ โปรแกรมจะจำค่าตรงนี้ไว้ให้เสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารของเราจะรวดเร็วขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนฟอนต์ขนาดฟอนต์ ทุกอย่างก็ยังคงเช่นเดิม เราย่อ สิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเคาะเอง เมื่อมีการเปลี่ยนฟอนต์ขนาดกระดาษเปลี่ยน ต้องมาเสียเวลาจัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถามว่าทำแบบเดิมผิดไหม ไม่ผิดนะครับ แต่มันจะทำให้งานของเราช้าขึ้นนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ฝากคำสั่งตรงนี้ไว้แล้วกันเนาะ ตัวทีกับหัวนะครับ ที่มีจุด ท่านลองเอาไปประยุกต์กับงานอื่นๆดูได้นะครับ จากนั้นเมื่อ enter นะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ คำสั่งนี้เราไม่ใช้แล้ว นะครับ เพราะเราต้องการพิมพ์ คนติดต่อนะครับ ผู้ติดต่อนะครับ ใครนะครับ มุด เราไม่ใช้แล้วนะครับ สิ่งที่ทุกท่านต้องทำก็คือดึง Tab ตัวนี้ออกครับ นะครับ ผมทวนเนาะ หลังจากที่เราพิมพ์ตำแหน่งสุดท้ายเสร็จแล้วให้เรา enter นะครับ ทุกครั้งที่ enter นะครับ มันคือการขึ้นพารากราฟใหม่ ค่าที่ได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้จะตามมา งงไหมครับ บรรทัดนี้นะครับ สังเกตมีการตั้งค่าตัวแท็บกึ่งกลางอยู่ที่ สิบเอ็ด เมื่อผม enter ขึ้นบรรทัดใหม่หรือพารากราฟใหม่ ค่าตัวนี้จะตามมา เมื่อเรากดแท็บอีกหนึ่งครั้งก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่งนั้น แต่เราต้องการให้กลายเป็นแท็บปกตินะครับที่ สองจุดห้า สิ่งที่ทุกท่านทั้งทำก็คือเมื่อขึ้นพารากราฟใหม่ให้ดึงคำสั่งนี้ออก จากนั้นบนไม้บรรทัดจะไม่มีค่าอะไรอยู่ เมื่อเรากดแท็บมันก็จะวิ่งไปที่ สองจุดห้า เซนที่เราตั้งค่าเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราขึ้นมาขึ้นพารากราฟนะครับ enter ขึ้นพารากราฟ ค่าก่อนหน้านี้จะตามมา เมื่อเราต้องการยกเลิกให้เราเอาค่าต่างๆที่อยู่บนไม้บรรทัดออก แต่ไม่มีผลกับพารากราฟก่อนหน้านะครับ ไม่มีผลกับพารากราฟก่อนหน้านะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ ทุกท่านที่เข้าอบรมวันนี้ก็จะเจอคำสั่งนี้นะครับ จะสามารถใช้คำสั่งตัวแท็บกึ่งกลางตัวนี้ได้ในเอกสารของท่านเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะนะครับ ส่วนคำสั่งถัดมานะครับ ที่อยากจะให้เห็นภาพนะครับยกตัวอย่างละกันคำสั่งตัวแท็บชิดชิดซ้ายนะครับ ตัวแท็บชิดซ้ายนะครับ แทบไม่มีความหมายเท่าไหร่นะครับแทบไม่มีความหมายเท่าไหร่นะครับ ก็คือการตึงทางด้านซ้ายเอาไว้ หมายความว่าข้อความจะไม่ออกซ้ายล้นจากคำสั่งที่เราตั้งค่า ผมยกตัวอย่างไฟล์ผมเนาะ แท็บของผมเท่าไหร่ครับจำได้ไหม สองจุดห้า เซน ผมกดแท็บหนึ่งครั้งมันจะวิ่งไปที่ สองจุดห้า เซนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมต้องการให้มันวิ่งไปที่ หนึ่งจุดห้า แทน ผมเอาแท็บชิดซ้ายครับ มาจิ้มที่ไม้บรรทัด สังเกตไหมครับ เคอร์เซอร์จะกลับมาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ถ้าผมกดแท็บอีกทีมันจะวิ่งไปที่ สองจุดห้า ตามเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแท็บชิดซ้ายถ้าเกิดเราต้องการให้มันเลื่อนมาตามตำแหน่งที่ต้องการ เราสามารถเลื่อนจากไม้บรรทัดได้นะครับ ผมยกตัวอย่างละกันนะครับ สมมุติท่านบางท่านอาจจะไปเปิดร้านกาแฟ แล้วต้องการทำเมนูเนาะ ต้องการทำเมนู เมนูกาแฟพิมพ์ชิดซ้ายเอาไว้นะครับ และผมต้องการกำหนดราคา โดยราคาให้ไปอยู่ที่ตำแหน่ง สิบสามจุดห้า เซนนะครับ หลายท่านก็จะทำอย่างนี้กดเข้ามานะครับเกินนะครับ ก็เคาะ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 ราคา สี่สิบ บาทเป็นต้นนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม บางท่านอาจจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ ให้เห็นภาพ มีตัวจุดจุดนำ กดจุดไปเรื่อยๆ ก็ราคา สี่สิบ บาทนะเป็นต้นแบบนี้ เนาะขึ้นบรรทัดถัดมาครับก็กด Tab ชาร้อนอ่ะก็กดจุด แบบนี้ นะครับ ซึ่งบางครั้งตัวเลขมันจะถ้าเกิดมีหลายหลักมันจะมันจะเบี้ยวเนาะและจุดๆๆอาจจะไม่มีความตรงกันนะครับไม่มีมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ เราจะไม่ทำเนาะ นะครับเราจะทำแบบไหนนะครับก็จะใช้หลักการ ใช้ Tab แบบสามแบบมารวมกันละกันเนาะ นะครับ อันดับที่หนึ่งก็ก็คือใช้ Tab ชิดซ้ายครับเหมือนเดิมเลยแบบนี้ แล้วก็ไปที่กดอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็น Tab แบบชิดขวา กำหนด mark mark จุดก่อน นะครับ mark จุดจุดเริ่มนะครับจุดสิ้นสุด นะครับหมายความว่าข้อความจะเริ่มที่ หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้แล้วก็ ข้อความสุดท้ายนะครับจะไม่เกิน สิบสามจุดห้า นะครับ นะครับจากนั้นนะครับ เราก็พิมพ์ก่อนก็ได้ สมมติอาชา กาแฟร้อน นะครับ พิมพ์กาแฟร้อนนะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกจุดตรงนี้ นะครับ กด Tab สังเกตข้อความนะครับ cursor นะครับจะวิ่งมาที่ สิบสามจุดห้า เรียบร้อย เราก็พิมพ์ สามสิบบาท นะครับ แล้วก็เอาออกแบบนี้ก็ได้ งงไหมครับแบบนี้ นะครับผมทวนเนาะผมก็กด Tab cursor อาชาร้อนนะครับ เดี๋ยวใหม่ ค่าหลุดนะครับก็จิ้มนะครับแล้วก็ ไปที่ ยี่สิบบาท นะครับ แล้วจุดตรงนี้เราไม่ต้องการเราก็เอาออก นะครับ แบบนี้จะทำให้ ข้อความของเรานะครับดูมี ความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับจุดต่างๆทุกอย่างก็จะสมบูรณ์เพราะฉะนั้นจุดตรงส่วนนี้ไม่ควรจะพิมพ์เองเนาะควรจะให้ระบบนำให้นะครับก็ลองไปใช้ดูละกันเนาะอันนี้ผมแค่ประยุกต์ตัวอย่างเดียวให้เห็นภาพเนาะ นะครับมันสามารถประยุกต์ได้หลายๆอย่างเนาะ ส่วนตัวที่เป็นตัวจุดทศนิยมนะครับตัว T ที่มีจุดทศนิยมนะครับ ผมสมมุติละกันเนาะ ผมจิ้มไปที่ตำแหน่งที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ผมพิมพ์นายบุญเกียรตินะครับ อ่าแล้วผมพิมพ์ตัวเลข หนึ่งพัน นะครับ นายกนะครับขอผมกด Tab เป็นคำสั่งสำหรับ ให้จุดทศนิยมตรงกันเสมอ นะครับ ไม่ว่าจะมีกี่หลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความจำเป็นจะต้องใช้นะครับ จุดทศนิยมนะครับ ให้มันตรงกันนะครับเพื่อให้เอกสารของเราสมบูรณ์มากขึ้นท่านจะจำเป็นต้องใช้คำสั่งนี้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ในสวชไม่ค่อยประสบการใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในงานวิจัยนะครับอาจจะมีเนาะเพราะเรามีการคำนวณมีการคำนวณค่าเปอร์เซ็นต์แล้วเราต้องมาทำพิมพ์เช่นสารเคมีนี้มีกี่ มีตัววัดยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะต้องนำมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองใช้คำสั่งที่ผมแนะนำนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่จุดเนาะนะครับ นะครับสี่จุดนี้นะครับให้ทุกท่านลองใช้นะครับ ขออนุญาตมาแนะนำคำสั่งตรงไม้บรรทัดหลายท่านนะครับ จะมีคำสั่งตรงไม้บรรทัดที่เป็น ลูกลูกสี่เหลี่ยมห้าทิศ ห้าเหลี่ยมละกันห้าเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีลูกศร จิ้มลงที่สามเหลี่ยมจิ้มลงตรงนี้คืออะไรนะครับ Tab ที่ตั้งออกทำยังไงดึงออกเลยครับดึงออกจากไม้บรรทัดครับขึ้นพารากราฟใหม่แล้วก็ดึงออกเลยครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตค่อยมาตอบนะ โอเคครับอันนี้นะครับสมมุติตัวอย่างแล้วกันเนาะผมไฮไลท์สองพารากราฟนะครับ ตัวสามเหลี่ยมบนตรงนี้คืออะไรนะครับตัว first นะครับ first line indent นะครับตรงนี้ นะครับ คือการ ย่อหน้าของพารากราฟแรก เพื่อที่ย่อหน้าของบรรทัดแรกของพารากราฟนั้นนะครับ ย่อหน้าพารากราฟแรกของพารากราฟนั้นนะครับ ส่วนอันล่างคือบรรทัดที่สอง สาม สี่เป็นต้นมานะครับ ส่วนอันหลังคือ การ กั้นหลังของพารากราฟนั้น เพราะฉะนั้นตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ใช้กับพารากราฟนะครับ ใช้กับพารากราฟเนาะ ส่วน Tab ที่มีการตั้งค่าเอาไว้ก็ให้ดึงออกมานะครับ สมมุติผมมีติ๊บเนี่ย Tab เยอะแยะเลย ผมไม่ใช้นะครับผมดึงออกดึงออก ดึงออกนะครับ เอาแบบง่ายๆไว้ก่อนเนาะจริงๆคำสั่งใน Microsoft มันทำงานได้หลายจุดนะครับเอาแบบให้เห็นภาพง่ายๆก่อนว่าวิธีการเอาออกทำยังไงนะครับ นะครับ แต่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ก่อนนะ หรือขึ้นพารากราฟใหม่ก่อนเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำสั่งตรงสามเหลี่ยมสีขาวที่ตรงไม้บรรทัดคืออะไรนะครับ ตัวบนคือย่อหน้าของบรรทัดแรก หรือกั้นหน้าของบรรทัดแรกนั้นนะครับ อยากให้ไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมล่างคือบรรทัดที่สองนะครับ ส่วนอันหลังคือกั้นหลังของพารากราฟนะครับ ใช้ให้ถูกต้องแล้วกันเนาะในส่วนนี้นะครับ